วันนี้มีว่าที่ผู้สมัครจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี มาเยี่ยมเยือนที่พรรคเพื่อชาติด้วยอีก 4 ท่านด้วยกันนะคะ ขอเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ มาให้พี่น้องทางบ้านได้รู้จักหน้าค่าตากันด้วยนะคะ เดินทางมาไกลมาจากปากใต้กันเลย วันนี้มีนโยบายอะไรดีๆ มีปัญหาปากท้องอะไรมาสะท้อนให้ได้ฟังกัน เชิญเลยค่ะ ท่านแรกนะคะ ว่าที่ผู้สมัครนะคะ คุณณฤทิพย์รังสิประพัฒน์นะคะ คนในพื้นที่เนี่ยจะเรียกกันว่า ดีเจปานใจนี่เสียงดีด้วยนะคะ เห็นว่าร้องเพลงเก่งมาก ขออนุญาตนะคะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวแนะนำทีละคน ตรงนี้เลยตรงกลางเลย center พี่ที่สองนะคะ พี่ศศิธรจงจิตค่ะ พี่คนที่สามนะคะ ดร.ณัฐพงศ์สุวรรณศิลป์ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณชัดชัยจิตดวง ท่านนี้เป็นว่าที่ผู้สมัครแต่บัญชีรายชื่อนะคะท่านแรกเลยให้พี่ปานใจแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฤทัยทิพย์รังสีประภัสสรดีเจปานใจจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งสมัครเป็น ว่าที่สสเขต1อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่จะลงสมัครสสนะคะของพรรคเพื่อชาติของเราค่ะ ยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดเต็มที่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ท่านนี้สุราษฎร์ธานีเขต1นะคะ ท่านที่สองเชิญเลยค่ะ อันนี้พี่ศศิธรเขต4สุราษฎร์ธานีค่ะ จับไมค์ได้เลย
สวัสดีค่ะ นางสาวศศิธรจงจิตค่ะ ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขต4ค่ะ
ทำไมถึงอาสามาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่มีปัญหาอะไรบ้างคะตอนนี้
สวัสดีค่ะ ก็คือ โดยความที่ว่า เป็นคนที่ว่าชอบมีจิตอาสาอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเคยทำงานราชการอยู่ที่ว่าการอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี รับผิดชอบงาน ด้านยาเสพติดเป็นหลักทีเนี้ย การทำงานของเราอะค่ะจะทำให้เรารู้ปัญหาในพื้นที่ปัญหายาเสพติดแพร่ระบาดในชุมชนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ จากที่เราประสบมาจากการลงพื้นที่ อะไรหลายๆอย่าง ยาเสพติด คือเยาวชนตอนนี้คือเหมือนสินค้าในตลาดที่ว่าหาง่ายอะค่ะ เมื่อก่อนประมาณ 3-4 ปีที่แล้วยาเสพติดเม็ดละ20 บาท ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานียาเสพติดเม็ดละ5 บาทค่ะ คือหากินง่ายกว่าข้าวอีกอะค่ะ
แพ้เอ้ย ราคานี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ หมายถึงว่าไม่ใช่น้อยๆนี่คือตำรวจรับเนี่ยไม่ขออภัย เจ้าหน้าที่รัฐรับไปเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
ก็เลยสงสัยอะค่ะว่า มันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นได้ยังไงอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จากการที่ได้สัมผัสเยาวชน คืออันนี้จะเป็นคนที่ว่า ทำงานราชการก็คือทำหน้าที่สัมภาษณ์อะค่ะสัมภาษณ์เยาวชนที่เจอปัญหาอะไรประมาณนี้ค่ะ ปัญหาครอบครัวปัญหา ไม่ได้เรียนหนังสืออะไรประมาณนี้ เราก็ได้สัมภาษณ์ เด็กๆมาค่ะ แล้วก็เขาก็ บางคนก็ไม่ใช่ว่าอยากจะติดด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่บังคับให้เขาต้องเป็นแบบนั้น ให้เขาต้องไปในแนวทางนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ
ราคา ปากท้องนะคะ ราคาพืชผลทางการเกษตรเป็นไงคะตอนนี้ราคายาง
ราคาพืชผลการเกษตรก็คือ
ดูตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่า5
5-6
โลร้อยมันจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ คือแตกต่างจากเมื่อก่อน ประมาณ 9 ปี 10 ปีเมื่อก่อนนะคะ ราคายางจะดีมาก ราคายางราคาปาล์มอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือถ้าพืชผลทางการเกษตรราคาดี ก็จะช่วยให้ผู้ปกครองที่ว่าส่งลูกหลานเรียนนะคะ เขาก็จะไม่มีปัญหาทางเรื่องการเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่มาช่วงหลังๆเนี้ยค่ะ หลายปีที่ผ่านมา ผู้ปกครองมีปัญหาทางการเงินไม่มีความสามารถที่จะส่งบุตรหลาน เข้าเรียนได้ เนื่องจากว่า ราคาพืชผลทางการเกษตร ต่ำมากค่ะ ตอนนี้ราคายางก็คือต่ำมาก และราคาปาล์มก็คือต่ำมาก คือ ดิฉันก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงจริงๆอ่ะมันไม่น่าจะปล่อยให้เกิดติดต่อกันหลายปีอะค่ะ คือแค่ปีเดียวแค่เกิดปัญหาราคาพืชผลเกษตรตกต่ำแค่ปีเดียวค่ะ ประชาชนก็แย่แล้วค่ะ คือพอเกิดปุ๊บอะเกิดปัญหาปุ๊บอะรัฐบาลควรเร่งแก้ไขค่ะ เพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชนคนรากหญ้าค่ะ บางทีคนรวยคนที่มีเงินนะคะเขาไม่รู้ค่ะ ว่าคนรากหญ้าเนี่ยเขาอยู่กินกันยังไง เขาได้เงินวันละ300 บาท แต่ค่าใช้จ่ายของเขาอะค่ะ ลูกหลานที่ต้องส่งเรียนนะคะ300บางทีหมดแล้วค่ะ พ่อแม่ไม่ได้ใช้หรอกค่ะเอาให้ลูกหลานใช้หมดค่ะ
ค่ะ
ก็คืออยากฝากไปไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลนะคะ ดิฉันอยากจะฝากว่า อย่าปล่อยให้พืชผลการเกษตรมันราคาตกต่ำหลายปีอะค่ะคือแค่ปีเดียวประชาชนก็อดอยากกันแล้วอะค่ะ แล้วมันส่งผลไปถึงปัญหา ครอบครัวบางครอบครัวหาทางออกไม่ได้หาทางออกไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายทั้งครอบครัว มีเยอะมากค่ะมีเป็นปัญหารายวันเลยค่ะปัญหาที่ว่า คือในครอบครัวไม่สามารถแก้ปัญหากันได้แล้วก็ คือ หาทางออกโดยการฆ่าตัวตายอะค่ะ บางครอบครัวก็ มีการคุ้มคลั่งก็ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอยากฝากให้ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้อย่าปล่อยเกินเลยให้มันนานวันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขต 4 สุราษฎร์ธานีถ้าเลือกเพื่อชาตินะคะปัญหาต่างๆเหล่านี้จะน้อยลงนะคะเอาละค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยอีกท่านหนึ่งค่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะขยับเลยค่ะ <laughs> โชว์ตัวนะคะงานโชว์ตัวอ่ะเชิญเลยค่ะพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมดร.ณัฐพงศ์สุวรรณศิลป์ครับอาชีพรับราชการครับ ผมปรึกษานิติกรที่ทำงานแล้วครับอย่าจะขึ้นเวทีเดี๋ยวจะไม่ได้รับบำนาญครับ นะครับผม
เอา
อาจารย์พิเศษมหาลัย
ที่สบายใจพูดได้นิดนึงค่ะ
ผมอาจารย์พิเศษมหาลัยด้วยครับผมทำมาทุกอย่างแล้วนอกจากนักการเมืองครับยังไม่เคยเป็น อื่นผมก็ทำมาหมดเลยครับ นะครับปัญหาสำคัญของพี่น้องประชาชนคือมีสองอย่างครับการพนันและก็ยาเสพติดครับ เมื่อไรที่เอาการพนันมาให้ถูกต้อง ยาเสพติด ขึ้นมาเพื่อหาผลประโยชน์ให้กับรัฐทำได้ครับไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับ ใช่ไหมครับนี่ ลอตเตอรี่ รัฐได้ภาษีหวยใต้ดินทำไมทำไม่ให้ถูกต้องเพื่อรัฐจะได้ ภาษี ทำไมไม่ ยาเสพติด ผู้เสพ เป็นผู้ป่วย ทำไม ไม่เอายาเสพติดไปไว้ที่อนามัยนะครับยาเสพติดจะหมดไปในโลกนี้ไม่ได้เพราะว่ายาเสพติดรักษาโรคนะครับเพราะเขาเป็นยา สองอย่างนี้นะครับถ้า สามารถที่เอามาให้ถูกกฎหมายได้และจะได้ประโยชน์จากตรงนี้และจะได้รักษาผู้ป่วยที่ กำลังติดยาอยู่ตอนนี้นี่ครับผมก็เป็น ชอบนักกีฬาและผมก็ชอบบันเทิงผมเป็นนักดนตรีผมเป็นนักร้องผมเป็นนักกีฬาแถวบ้านผมเคยจับบอลหน่อยแถวบ้านผมตอนนี้ไม่มีฟุตบอลเลยครับเพราะเด็กช่วงนั้นติดน้ำท่วมหมดครับกัญชา แค่หาเด็กมาไม่เล่นไม่ได้เลยตอนนี้นะครับขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะสุราษฎร์ธานีเขต 6 ค่ะ ท่านสุดท้ายนะคะบัญชีรายชื่อขยับเข้ามาเลยค่ะเชิญพี่แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชัดชัยจิตรงนะครับ เป็นว่าที่สมัครผู้สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อชาตินะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มาพบเจอทีมงานของพรรคเพื่อชาติ แล้วก็ เรามีความตั้งใจนะครับต้องเดินทางมาแต่เมื่อวาน ตอนเย็นแล้วมาพัก ค้างคืนตามแถวประจวบนะครับ และทีนี้ก็ตอนเช้าก็เดินทางออกมาจากประจวบก็เดินทางที่นี่ ก็ <coughs> คิดแล้วก็ มันก็ เราก็บอกว่าถ้าว่าเป็นเรื่องที่ว่าถ้าว่าผมไม่มีจิตที่ว่าจะมาช่วยเหลือชาวบ้านประชาชนนะครับ ผมก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ ที่ว่าจะต้องมาเดินทางมาอดรน มากินลำบากนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ผมมาผมตั้งใจมาช่วย พี่น้องชาวบ้านพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ เพราะว่าเห็น ความลำบากของพี่น้องมาเยอะตั้งแต่รัฐบาลของคุณประยุทธ์นะครับมาบริหารประเทศ รู้สึกว่ามีการ บริหารประเทศที่ ผิดทางนะครับ ทำให้ประชาชนเดือดร้อน เศรษฐกิจไม่ดี พืชผลทางการเกษตร ยาเสพติด บ่อนการพนัน ข้าราชการ ในแต่ละกระทรวง มีความ ทุจริต ตรงนี้นะครับผมที่ผมไม่รับไม่ได้ที่ผมต้องมา เพราะว่าผม เป็นลูกชาวบ้านเหมือนกัน แต่วันนี้ครั้งแรกที่ผมมา ก็อดทนดูตรงนี้ไม่ได้นะครับผมรับไม่ได้ ถึงว่าผม มีกำลังน้อยนิด แต่ว่า สู้ด้วยใจนะครับ สู้ด้วยใจ
ค่ะ
คิดว่าสักวันมันประเทศไทยคงจะดีขึ้น ถ้าว่ามีคนที่ว่ามีจิตใจเหมือนผมหลาย ๆ คนวันนี้ผมขอเป็นแรงใจให้ทุกคนมาช่วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้จากทั้งหมดเลยนะคะ ยกจังหวัดมาเลย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอเสียงปรบมือกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ